That's great. Yeah, I've got my plat- my platform's growing pretty steadily, so
สวัสดี จ้าเพื่อนๆ วันนี้ ขอเบาๆ
I'm happy with the way things are going this month so far.
เงียบๆหน่อยนะ เสียงดังไม่ได้
Um, you know,
พอดีเมาเทนเขาประชุมอยู่
but yeah,
เขาประชุมอยู่อีกห้องนึง แพทเพิ่งกลับมาจากร้านเขมร
I've got one I've got one H R thing to fill out there after this before I email anything.
ไปช้อปปิ้ง มา ไปช้อปปิ้งมา หมดไปร้อยห้า สิบเหรียญ
Um, he really just needs the uh, the
ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณห้าหกพันบาทบ้านเราแหละห้าพัน
employee handbook, you know.
ห้าพันกว่าบ้านเรา
But if his lawyers are definitely not tomorrow,
ดูซินะว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
probably for the
นะ จะมาเปิดให้ดูมันนั่งดีๆก่อน นั่งแบบเรียบร้อย ผ้าพับไว้เนี่ยนั่งแบบเรียบร้อยนี่นะ ชุดนี้มันรัดหุ่นมาก
two hundred ninety-two bucks for the employee handbook.
ผักขะหรือว่า
I just need.
ผักขะหรือว่าอะไรนะ ชะอมสดสด จำราคาไม่ได้แต่ไม่ประมาณห้าเหรียญ ถั่วพู สี่เหรียญกว่า ร้านเขมรต้องแนะนำก่อนว่าร้านเขมรที่ Story Road
Wait, are you saying on top of the twelve hundred it's
ใน San Jose นี่นะโปรโมทให้เขาหน่อยมีของไทยเยอะแยะมากมาย
I thought part of it.
คือของที่อื่นที่ไทยของที่อื่นหาหาที่ไหนอื่นไม่ได้ต้องมาที่ร้านเขมรที่ถนน Story Road มีทุกอย่าง เอา
I thought the the price was
ช่วงนี้หน้าร้อนผักเยอะก็จะมีผักไทยแบบนี้เยอะถั่วพู มะเขือ มะเขือตอแหล สามเหรียญเก้าเก้ามะเขือตอแหลจะเอามาทำน้ำพริกกะปิ หลังจากเจ็บคลิปนี้แล้วจะไปตำน้ำพริกกะปิกิน มา ขาดไม่ได้น้ำพริกกะปิก็ต้องมีหน่อไม้อุ้ยน้ำหยด หน่อไม้น้ำหยดเอาเอาหยด กระดาษเช็ดก่อน เอา หน่อไม้ เอาเอากล้องลงมาหน่อยกล้องมันสูงไป เออขนาดนี้ดีไหมเออขนาดนี้กำลังดีมันจะได้เห็นของ กล้วย คุณชายฉันก็อยากกินกล้วยเขาซื้อกล้วยมาเหมือนเขาจะอยู่เลยไงไม่รู้นะ พรุ่งนี้เขาก็จะเดินทางแล้วแต่เขาก็จะกินกล้วยแปลก มันจะทันกินไหมเนี่ย แล้วแพทได้อะไรมาดูซิ หุยตั้งสิบเหรียญน่ะ กระท้อนดองสิบเหรียญ เดี๋ยวที่หน้าแป๊วมานะจะทำกินกับแป๊วแป๊วนี่กระท้อนดอง สิบเหรียญ เอามาทำกระท้อนดองกินเอามาสับสับใส่พริกใส่อะไรกินนะเตรียมขี้แตกได้เลยไอ้แป๊ว อาทิตย์หน้าแป๊วมากินข้าวที่บ้าน นี่แป๊วเอ้ยได้มาแล้ว เดี๋ยวทำกินกันเอาเก็บไว้กินอาทิตย์หน้า แล้วก็ได้โหกินผักดองให้หึง
Start talking to him tomorrow.
มากินน้ำพริกกะปิต้องมีผัก
Oh, that guy said he hired
ดองนี่ดองสดๆร้านเขมรเขาคงดอง
this
เอง อะนะ
From the last time I spoke with him on the phone, uh,
ดอง หอมมากสมัยก่อนแพทดองขายแต่เนี้ยไม่ทำอะไรขายแล้วเขาบอก
maybe like
ไม่ทำอะไรขายใครถามซื้ออะไรยังบอกไม่ขายเห
that.
นื่อยทำงานเหนื่อยเครียดมาก
Again.
เขาบอกแค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วซื้อเขากินดีกว่าตอนนี้ไม่ทำอะไรขายซื้อเขากินอย่างเดียว
The impression that the
นมไอ้นี่อะไรผักดอง ผักดอง เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้นี่นั้นจำชื่อไม่ได้เอาผักดองแหละปวดหัว
Mm.
แล้วก็แพทได้อะไรมาเห็นไหมน้ำพริกปลาทูก็ขาดไม่ได้ปลาทูตัวใหญ่ๆเลยนี่เป้งๆอย่าถามราคาซื้อไม่ได้ดูราคาแต่ทั้งหมดร้อยสี่สิบห้าเหรียญไม่ได้ว่ารวยแล้วซื้อไม่ได้ดูราคาไม่ได้อะไรหรอกนะแต่ของไม่ได้ไม่ ไม่ได้แพงมากเข้าใจไหมสามเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญก็เลยหยิบหยิบหยิบรู้อยู่ว่าไม่แพง
I haven't done any Well, I had a Teams call, morning meeting, Teams call,
อืม น้ำจิ้ม สุกี้
and then I went to hungry for the steak breakfast, so I ate
แพทเนี่ย ซื้อมา สอง
And then I got back,
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายนรสิงห์ซื้อมาสอง
um,
รสเลยรสเผ็ดกับรสไม่เผ็ด
questions that I got a quote,
เอาไว้กินเพื่อนๆมาบ้านบ่อยเพื่อนๆ
another meeting that was the one that I just did,
มาที่ มาเที่ยวหาบ่อยก็จะ
and now I'm here.
เรียกว่าไว้ผัดเอาไว้ทำซุกี้กินอะไรกินติดบ้านไว้อะ
So it's been a pretty pretty packed day so far. You know, closing deals,
ไว้ง่ายอะซื้อติดบ้านไว้เวลาเพื่อนมาอะไรมาก็ได้หยิบมาทำกินได้เลยไม่ต้องไปช้อปปิ้งบ่อยๆไงไม่ต้องออกไปอีกอะไรเข้าใจไม่ต้องไปวิ่งหาเพราะที่แถวที่แพทบ้านคุณชายแพทเขาเนี่ยนะอยู่ห่างไกลความเจริญมากมันไม่มีร้านเอเชียเลยเขาบอกหาร้านเอเชียต้อง
pipeline. Oh yeah, definitely. I think so. Nice people.
ถ้าจะไปร้านเอเชียนู่นนู่นต้องขับไปอีกไกล อืม
It is.
แล้วเป็นคนที่แล้วเป็นคนที่บ้ามากบ้าซื้อซีอิ๊วดำซอสดำแบบเป็นบ้าเป็นโรคจิตเจอที่ไรซื้อทุกทีกูซื้อแล้วก็ทิ้งซื้อแล้วก็ทิ้งบางยี่ห้อไม่อร่อยบางยี่ห้อไม่แล้วเปิดนะเปิดแล้วชิมบางทีชิมแล้วมันหวานไปไม่ถูกใจทิ้งเลยเพราะมันไม่ได้ขอโทษนะไม่ได้ว่าทิ้งของเสียของนะเพราะว่ามันไม่ถูกใจขอโทษจริงมันบาทสองหรือบางทีขวดละเหรียญสองเหรียญอะไรเงี้ยซื้อมาน่ะบาทหนึ่งเหรียญสองเหรียญอะไรเงี้ยซอสซีอิ๊วเนี่ยซื้อมาแล้วมันรสชาติมันแปลกๆจริงๆแพทจะหาว่าโอ้เดี๋ยวนี้ไม่รู้จักประหยัดซื้อของทิ้งของขว้าง
Sounds good.
มันมันไม่ใช่อะไรหรอกเราเราเก็บไว้เราก็ไม่ได้ใช้ไงแล้วเก็บไว้เราก็เราจะพยายามหาซอสที่มันอร่อยที่สุดไงไม่ได้ว่ารวยไม่ได้ไม่มีเงินไม่ได้มีเงินมากกว่าเดิมไม่ได้อะไรหรอกนะคือประมาณแบบว่า <laughs> มันเก็บไว้มันไม่มีที่เก็บมันรกซื้อมามันไม่ได้เออขวดละสองเหรียญเนี่ยเนี่ยซีอิ๊วขาวเนี่ยสองเหรียญเก้าเก้าเนี่ยเนี่ยประมาณนั้นแหละไม่เกินละสองเหรียญห้าสิบอะไรเงี้ยเราซื้อมาเราก็ไม่ได้ใช้ไงแพทก็เก็บทิ้งบ้างบางทีกินไม่ทันก็ทิ้งนะขอโทษทีเพื่อนๆไม่ได้ไม่มีเงินไม่ได้รวยไม่ได้เหมือนไม่ได้รู้จักใครเป็นคนที่รู้จักใช้เงินแต่ว่า เข้าใจไหมเราไม่ได้กินอ่ะแล้วเราจะเก็บไว้ทำไมอ่ะพูดง่ายๆแต่เป็นคนที่บ้าซื้อซอสมากซอสซีอิ๊วดำเนี่ยเจอทีไรแม่งกูซื้อทุกทีถ้าเจอยี่ห้อใหม่ๆมาซื้อทุกที อืมขวดละสองเหรียญกว่าสองเหรียญห้าสิบบ้างสองเหรียญเจ็ดสิบแล้วแต่ ขอโทษ แต่อันเนี้ย ซื้อมาทีไรกินหมดทุกทีปลาร้าเขาบอกว่า น้ำปลาร้าจาก ร้านเขมรที่ถนน Story มีทุกอย่าง อันนี้น้ำปลาร้าตำนัว จากเพชรสหรัฐเพชรสหรัฐ อ่ะลอง ลองดู น้ำปลาร้าตำนัวเพชรสหรัฐ และนี่ภูมิใจ น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ แม่อีพิมพ์มาถึง San Jose แล้วร้านเขมร ร้านเขมรถนน Story มาถึงแล้วแม่อีพิมพ์ได้กินสะใจได้กินลองแน่ได้ลอง อันสุดท้าย น้ำปลาร้าหม่ำจกมก โฆษณาน่าดู อ่ะอุดหนุนหม่ำจกมกหน่อยยังไงก็ไปเย็บตาดึงตามาสองข้างนะหนุ่มหล่อเฟี้ยวกว่าเดิมเลยหล่อกว่าเดิมเลย ไปทำตาสองสามสองชั้นนางก็จะ หล่อมากอ่ะ อืม อืม เสร็จแล้วแพทมีอะไร ทำน้ำพริกกะปิก็ขาดไม่ได้กะปิ กะปิไม่แพงเนาะห้าเหรียญเก้าเก้าเลยห้าเหรียญเก้าเก้าก็ถือว่าแพงอยู่นะกระปุกแค่นี้ ห้าเหรียญเก้าเก้า ไปได้กินได้ ขาดไม่ได้ปูดองปูดองที่นี่ต้องเป็นปูดองจากเวียดนามเท่านั้นมันจะดองใส่น้ำตาลตำส้มตำนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยเพราะปูดองนี้มันหวานมันเป็นน้ำเชื่อมอยู่แล้วมันมันหวานหวานเค็มเค็มกินเปล่าๆไม่โคตรอร่อยเลยเค็มเค็มหวานหวาน ปูดอง ดูแหนม เจ็ดเหรียญห้าสิบแหนมแท่งนี้ เจ็ดเหรียญห้าสิบ แหนมแก้ขัดได้กินไปเจ็ดเหรียญห้าสิบกินไป เมื่อก่อนแพททำขายแท่งละสองเหรียญครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้แท่งสองเหรียญแพ็คละสิบเหรียญขายดิบขายดีแหนมแพท อืมทำอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างก็ขายดี อืม ซื้อมาสองแท่ง แหนมหมดเนี่ย ข้าวเหนียวขี้เกียจนึ่ง บาทห้าสิบหนึ่งเหรียญห้าสิบเซนต์ขี้เกียจนึ่งซื้อมาสองสองถุงสามเหรียญแล้วขี้เกียจนึ่งกินไปอยากกินข้าวเหนียว นี่แหละ special ไส้กรอกไส้อั่วลาวแพ็คละ สิบสิบสิบสามสิบสี่เหรียญอะแพ็คเนี้ย สองแพ็คนี่สามสิบเหรียญมั้ง มันมี สองแพ็คนี่สามสิบเหรียญซื้อมาสองแพ็คมาลองดู นี่ทั้งหมดหมดไป ร้อยสี่สิบห้าเหรียญ ของถามว่าหมดนี่กินหมดวันเดียวไหมไม่หมด แพทไปร้าน Story ร้านเขมรยังมากก็สามเดือนครั้งสี่เดือนครั้งไม่ได้ไปทุกอาทิตย์นะ ไปแค่อยากซื้อเนี่ยพอดีน้ำปลาร้ามันจะหมด ก็เลยซื้อมาติดบ้านไหมเพราะว่ากินอยู่แล้วปลาร้ากินบ่อย ก็เลยซื้อมาติดบ้านเนี่ย แค่นั้นแหละไม่มีแล้วอันนี้หมดแล้ว ไม่มีหมด มีแค่นี้แหละเพื่อนๆ เดี๋ยวแพทจะชิมแหนมให้ดูแพทชอบกินมากแหนมยี่ห้อนี้ ใช้ปากกัดได้ไหม ขี้เกียจลุก ค่าทำฟันนี่แพงกว่าแหนมนะบอกให้ เดี๋ยวลุกก่อน ค่าทำฟันนี่เป็นหมื่นแพงกว่าแหนม ได้มาแล้ว มีดก็ยังไม่คมอีกเหรอมีดอ่ะ ใช่ธรรมดามีด หั่นอะไรก็ไม่เข้า ชิมแหนมให้ดูกับข้าวเหนียวซื้อข้าวเหนียวมา กินไปร้านเขมรก็ได้ของกินมานะกินข้าวเหนียวปั้นหนึ่งแหนมบ้าง น้ำพงน้ำพริกอะไรมีหมด อืม อืม ยังไม่เปรี้ยว แต่อร่อย ติดเค็มหน่อยหนึ่งมันไม่เปรี้ยว มันยังไม่เปรี้ยว มันไม่เหมือนแหนมบ้านเรา เดี๋ยวแพทจะอิ่มก่อน แพทไปตำพริกกะปิก่อน เดี๋ยวไปเจอกันช่วงกินช่วงนั่งคุยกันกินกันคุยกัน มีอะไรจะบอกให้ฟังเยอะแยะ มากมาย ไว้เจอกัน คลิปกินนะ จะบ๊ายบายก่อน